นะคันหนึ่งอะ เอฟ ซี นะถ้าขายได้ตามเป้าที่เขาตั้งเอาไว้ แล้วของเขาก็ไม่ได้ถูกๆนะของแพงด้วย เออแล้วให้ เอฟ ซี ช่วยไงอยากจะได้เอาคือ หารถให้แก แต่ว่า แต่ว่าก็ต้อง ต้องแลกด้วยมาก็คือคุณต้องซื้อของช่วยช่วยเขานะครับลุงถึงจะได้เห็นไหม เออแต่ลุงแกก็บอกโอ้ไม่เอารถแบบนี้ไม่เอาไม่เอาเออไม่เอาเพราะว่าแกไม่รู้เอาไปทำไม เออปรากฏว่าเรื่องตรงนั้นก็จบไป ก็ไม่พอใจอีก เออพอสร้างตัวนี้ไม่ได้ไม่มีผลไม่พอใจออกไปด่าอีก นะออกไปด่าตอนนั้นเอาไปโจมตีช่างใหญ่อีกโอ้ย คือถ้าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วผลประโยชน์มันไม่ได้ เออคุยกันไม่ลงตัวนู่นเนี่ยกลับไปก็ ใส่เลย เอฟ ซี นะโดน พวกถล่มเลย เออหาว่าเป็นแบบนู้นหาว่าเป็นแบบนี้ เออหาว่าเป็นจำเลยนู่นบ้างนะ เป็นฆาตกรเป็นนู่นนี่นั่นไปทั่วเลย เออแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนั้นนะพอมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยกะว่าจะมีผลประโยชน์ด้วยแต่ไม่ได้พูดแบบนี้พูดคนละเรื่อง โอ้พูดเอาใจทุกอย่าง พูดดี แต่พอ แต่พอไม่สมหวังไงโอ้โหคราวนี้แหละ แม่งใส่ยับเยินเลยคือคนพวกนี้มันไม่ พูดง่ายๆมันไม่ไม่มีจิตใจที่จะเป็นเป็นมิตร เออมาด้วยใจมุ่งหวังที่จะเอาผลประโยชน์อย่างเดียว เยอะ เอฟ ซี ไม่มีแอดมองไม่เคยเห็นใครสักคนที่จะ แบบใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แกจะได้มาได้เงินมาต่อเมื่อแกทำคุณประโยชน์ให้กับคนของเขาอยู่แล้วเออให้กับบริษัทเขาหรือให้กับ ผลิตภัณฑ์เขาอยู่แล้วแกถึงได้ถ้างั้นแกก็ไม่ได้ เห็นไหม ชัดเจนไหม นั่นแหละ เออแกถึงจะได้ตังค์ได้ตังค์มาก็แกก็ต้องดิ้นโอ้โหนะสุดขีดอ่ะ เห็นไหมคนละเรื่องเลย เพราะพวกนี้น่ะพวกนี้มันก็หวังไง เออหวังว่าได้ผลกำไรโอ้โหก็คิดดูที่ผลิตภัณฑ์เพียบเลย ตอนหลังมาไม่รู้กี่เจ้าแต่กี่เจ้าก็คล้ายๆกันทั้งนั้นเลย มาเต็มไปหมดมาอยู่ที่นี่ เออ หวังให้แกโปรโมทให้สินค้าจริงๆเราไม่เคยรู้จักหรอกสินค้าพวกนี้ถูกไหมล่ะเออเขาขายออนไลน์หรืออะไรเราก็ซื้อขายไม่เป็นอยู่แล้วออนไลน์ใช่ไหม เออพอตอนหลังๆมานี่โอ้โหให้เป็นพรีเซนเตอร์ โปรโมทสินค้าให้โอ้โหเป็นไงเกลื่อนกลาดเลย เอฟ ซี งานนี้ เออ มีแต่สินค้าเต็มไปหมด ขาย เอฟ ซี ซื้อไม่หวัดไม่ไหวกินไม่รู้จะยังไง <laughs> เออเห็นไหม แล้ว พอแกเริ่มมีผลิตภัณฑ์ของแกขึ้นมาเอง แค่นั้นแหละพวกนั้นก็อยู่กันไม่ได้ครับ เพราะแกก็ไม่โปรโมทให้อีกแล้วถูกไหมแกก็โปรโมทของของแกอย่างเดียว เออ และ เอฟ ซี ก็ไม่ไปซื้อของพวกนั้นก็มาซื้อของช่างใหญ่เห็นไหมพวกนั้นก็เลยต้องไปครับ เออจอราลีจากกันไป เออ บางคนก็ไปโอเคไม่ได้มีปัญหานะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ไปก็ส่วนมากก็ไม่มีปัญหา แต่ไอคนที่อยู่ฝั่งฝั่งโน้นน่ะ ออกไปส่วนมากก็มีปัญหาเหมือนกัน เออ ไปฟาดไปอะไร ส่วนมาก ส่วนมากเขาก็ดีนะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ไปอ่ะ เขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่มาฟาด เออ ไม่ได้มาแทงข้างหลังไม่มานู่นนี่นั่น เออ คือไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เห็นไหม อ่า ใช่ ตอนนั้นน่ะรวยแล้ว เออ รวยแล้ว เพราะว่า ยอดขายมันไม่ใช่น้อยนะแก กว่าแกจะได้เป็นแสนนะ ยอดขายไม่น้อยนะ เออ อยู่เดือนสองสามเดือนได้แล้วแสนหนึ่ง เออ ก็เห็นไหม เออ ได้เป็นแสนนี่ โอ้โห แกขายสักเท่าไหร่แล้วถึงจะได้ขนาดนั้นนะ เอฟ ซี ไอ้เราที่ขายได้ แอดเคยได้อยู่สามสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย เออ หกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย เออ คอมมิชชั่นได้อยู่แค่เนี้ย หลังๆก็ไม่ค่อยได้นะ เออ ไม่เห็นนะ เห็นไหม ก็ไม่ค่อยได้ เออ แต่ว่าของช่างใหญ่เขาได้ นานๆก็ได้เป็นแสนนะ รวมๆมาก็ได้เป็นแสน เป็นแสนนี้ เห็นไหม ตอนหลังๆแกก็เลยไม่เอา เออ ไม่เอาเลย เออ แม่เดือดเหรอ <laughs> อะไรอีกกับคุณวิรุธ เออ เดือดอีกใช่ไหม นั่นน่ะสิ โอ้ยนะครับ เอฟ ซี คนนี้เขาก็หา หา อ่า หาประเด็นอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้แอดก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เขาหาแต่ประเด็นใส่ตัวเอง เออ นะ หาประเด็นใส่ตัวเอง หาเรื่องราวใส่ตัวเอง เออ สองคนนี่ โอ้โหนะ เออ ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มามูลี่นะ เอามาพูด เอามาใส่ร้าย เอามาพูดเบี่ยงเบนนะ บิดเบือนนะ ความเป็นจริงเนี่ย ความเป็นจริงนี่เราพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะ บอกตรงนะ ที่เราเคยอยู่ตรงนี้มาแล้วก็เคย สัมภาษณ์นะครับ หลายๆคนเคย สอบไต่สามไอ้ไต่ไต่ถามดูนะ ไต่สวนดูแล้วก็สอบถามดูว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ใครรู้จักใครอะไรยังไง แล้วก็สอบถามมาหมด ส่วนมากจะสอบถามกับคนที่เขาไม่ได้มีปัญหา หรือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องพวกนี้ เป็นชาวบ้านธรรมดา เขาก็บอก เออ เขาก็บอก ไม่ เขาไม่ได้ปิดหรอก แต่จะให้เขาพูดออกอากาศเขาไม่พูดนะ เราก็ไม่อยากจะให้เขาพูดออกอากาศอยู่แล้วถูกไหม เออ เดี๋ยวมันจะโดนพาดพิง เดี๋ยวก็โดน อ่า ขานั้นเขาเพ่งเล็งเอาอีก จะซวยอีก เออ ก็เราก็คุยกัน แล้วก็มาพูดต่อแค่นั้นเอง เออ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้ละ แต่มันเป็นมาแบบนั้น ความเป็นจริงก็คือแค่นั้นเอง แต่ไอ้พวกนี้ก็ไปพูดซะยืดยาวเลย เออ เอาไป เอาไปเท้าความนั่นดูแบบ จากคนไม่ผิดก็ให้มันผิดเยอะแยะ อ่า มันพูดให้ มันพูดให้ผิดเยอะแยะเลย จากคนที่ไม่ผิด ดูเหมือนจะไม่ผิด หรือผิดน้อยที่สุด มันกลับให้พูดให้ ให้ผิดเยอะเลย อ่า ให้ผิดแบบติดคุกยาวไปเลย พูดลักษณะนั้น แต่เวลาของมันเป็นไง โอ้ย ไม่มีผิดเลย คดีแค่ไหนก็ไม่เคยผิดเลย คดีมาก คดีเล็ก คดีใหญ่ก็ไม่ผิด เออ ผิดก็ผิดนิดเดียว เออ ฮะ พูดแบบเข้าข้างตัวเองเห็นชัดๆอะ ขนาดของเขาเจอคดีใหญ่ๆ หนักๆเนี่ยเขายังบอก โอ้ มันเล็กๆ เล็กๆ เขาว่างั้น ไม่ได้ใหญ่นะ ที่ไหนได้นะครับ เออ บางคนก็ติดคุกยาวเลยจนมันออก ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันยาวเลย เห็นไหม เออ คดีเล็กๆ ถ้าคนดีจะไปติดคุกทำไมถามหน่อย เอฟ ซี ใช่ไหม เออ ถ้าคนดีเขาก็อยู่ข้างนอกสิ อะไรก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร แค่นี้ก็พอแล้ว เอฟ ซี ไม่ได้ทำผิดอะไรถามหน่อยนะว่า เออ เขาจะผิดไปติดคุกได้ยังไง เออ กลั่นแกล้งก็ไม่มีทาง ถ้ามันหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่อย่างว่าเนี่ย หลักฐานอย่างว่าเนี่ย เอฟ ซี มันไอ้พวกนี้มันก็พยายามแหละ พยายามจะชี้แจง พยายามจะบิดเบือนให้ทางนี้เขาผิดอย่างเดียว เออ เขาบอกโอ้ผิดแน่นอน นะ คำพูดไม่ ไม่ตรง แค่คำพูดของคนเนี่ยถามว่า มันจะไป ไปกล่าวหาเขาทำผิดได้ไหม แค่คำพูดอ่ะ มันไม่ได้ เอฟ ซี นะ มันไม่ได้เลย เออ มันต้องเห็นจะจะหนึ่งละใช่ไหม เออ ประจักษ์พยานก็ต้องเห็นด้วย แล้วก็อะไร ไทม์ไลน์ต้องได้อีก ไทม์ไลน์ก็นิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องมีอีก เนี่ย สองสามอย่างเนี่ย มันก็จบแล้ว แต่อันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างนึง แต่มันก็พยายามจะพูดว่าว่า นี่ไง แกพูดไม่ถูก เออ เขาก็บอกว่าแกเนี่ย อ่า พูดไม่รู้เอามาจากไหน แต่ก็อย่าลืมนะ ทั่วไป ที่เรารู้เราเห็นกันอยู่ เอฟ ซี นะ ว่าไม่มีใครเขาพูดก่อน ไม่รู้ว่าใครไปปล่อยข่าว เออ ว่าแกไปพูดแบบนู้นแบบนี้ ทำให้ ทำให้มันเอาไปบันทึก เห็นไหม เรื่องที่ไม่จริงเนี่ย ก็เอาไปบันทึก เออ ว่าพูดอย่างงู้นอย่างนี้ บางคนก็ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจช่างใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม เขาก็พูดใส่เข้าไปเลย ให้มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ให้มันดู เอ่อ ดูแล้วเนี่ยรอดยาก เออ เขาจะพูดแบบเนี้ย เออเห็นไหมพูดว่าเอ้ยช่างใหญ่นี่ พิรุธนะน่าสงสัย เออพิรุธอันนู้นมั่งอันนี้มั่งเยอะแยะไปหมด แต่แอดฟังแกพูดแล้วนะนั่งฟังอยู่ด้วยกันเนี่ย นั่งตรงข้ามกันแล้วก็คุยด้วยกัน แอดไม่เห็นมีใครไม่เคยเห็นเขามีพิรุธเลยนะ เอฟ ซี นะคำพูดของเขาเนี่ย ดูจากดูจากสายตาด้วยเออแล้วเราพูดแล้วก็มองตากันด้วยนะ ก็ยังไม่เห็นมีคำว่าพิรุธ เออ เห็นไหม คนมันจะพิรุธเนี่ยคนมันจะทำผิดเนี่ยทุกอย่างมันได้หมดแหละไทม์ไลน์ก็ได้ เออไทม์ไลน์ก็ให้ต้องได้หมดแล้วต้องไม่มีบิดเบือนความจริงคือความจริง ทุกคนคนที่อยู่ในหมู่บ้านต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันตรงกันหมดทุกเรื่องอันนั้นแหละคือความจริง แต่อันนี้ก็พูดกันไปคนละทางสองทางเพราะอะไรก็เขาไม่เห็นไง เขาจะไปพูดอย่างอื่นได้ไหมล่ะก็มันไม่เห็นไง เขาเลยพูดแค่ไทม์ไลน์ตัวเองแค่นั้นเอง ไทม์ไลน์ตัวเองก็คือในระหว่างวันที่เท่านั้นเวลาเท่านี้อยู่ตรงไหนตรงไหนแค่นั้นเอง เออแล้วแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกต่างหาก เนี่ยแล้วคุณจะไปแย้งอย่างอื่นได้ยังไง ในเมื่อเขาให้การมาแบบนี้อันนี้คือประจักษ์พยาน <coughs> ถามว่ามันมีพิรุธตรงไหน มีแต่ฝั่งโน้นนะมันที่บอกมีพิรุธ แต่ฝั่งเรานี่เรายังมองไม่ไม่ออกเลยว่ามีพิรุธตรงไหนวะ เออ เออมีพิรุธตรงไหน เขาบอกว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะบอกเขาไม่ได้ ทั้งใหญ่เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่สามารถจะแจ้งบอกเขาได้แต่คนอื่นบอกไทม์ไลน์ตัวเองได้หมด อ้าว <laughs> แค่แค่ไม่ตรงก็แค่เจ็ดนาทีเนี่ยนะโอ้โหมันจะเอาถึงขั้นให้ตายกันเลยไงวะ เออเจ็ดนาทีเนี่ยนะ เออบอกว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้อยู่ตรงนู้นตรงนี้มีปัญหานี่เนี่ย อะไรวะเจ็ดนาทีเนี่ยนะ มันก็เกินไปแล้วมั้งไงว่า ใช่ไหม มันไม่ใช่แล้ว เอฟ ซี อ่าสวัสดีช่างบอยด้วยนะครับ เจ็ดนาทีนะครับนะเจ็ดนาที เออมันก็ดันทุลังอยู่นั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้สนใจว่าเจ็ดนาทีจะทำอะไรได้หรือเปล่าไม่ไม่มีมันทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละมันก็รู้ เออแต่มันก็พูดไปมันไม่มีเรื่องอื่นจะไปพูดแล้วไง แล้วยิ่งใกล้วันเข้ามาทุกทีโอ้โหนะครับ เอฟ ซี ดิ้นนะครับนะ เออ คือยกก็ไม่ได้ เอฟ ซี นะยกก็จะจะทำให้คนอื่นเขาผิดสังเกตเขาว่างั้นยกอ่ะถ้าเกิดยกมาเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยรู้กันหรือเปล่า เออกับพวกนี้รู้กันหรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้เนี่ย อ่าเขา ทำนายไว้ว่าจะยกแน่นอน แน่ หาว่ารู้กับคนภายใน เอ้าจะรู้ได้ยังไงเรื่องนี้เขาจะไปบอกกันทำไมถูกไหม เราไม่มีข่าวข่าวเลย เอาแค่อย่างเก่งๆเนี่ยอย่างเคาะกระไดเนี่ย เขาก็ไม่รู้เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เออมันจะไม่หลุดออกมาจากข้างในได้ไงมันไม่มีทางเอกสารจะหลุดออกมาก่อนก่อนอ่านคำเออ มันจะออกมาก่อนได้ยังไงมันไม่มีหรอก อยากจะรู้ก็วันนั้นวันเดียว เออเวลานั้นเท่านั้นแหละถึงจะรู้ เออถ้าอย่างนั้นเขาจะบอกว่าลิขสิทธิ์เหรอ <laughs> เออลิขสิทธิ์ มีแต่ เอ่อ ไทยฟงสถานไทยฟงเขาจะรู้นะครับหรือเปาบุญจิ้นเขาก็จะรู้ดี เออทางโน้นแหละ แต่คนอื่นเนี่ยไม่มีทางไม่มีใครรู้แม้แต่คนในทำงานในนั้นก็ไม่รู้ เออทำงานในศาลไทยฟงเขาก็ไม่รู้ เออว่ามันจะออกมายังไงเขาก็ไม่ได้รู้หรอก เอออย่างของเราเนี่ยที่เราพูดเนี่ยก็เพราะว่า จิตใจเราคิดว่ายังไงเราก็คิดว่าเฮ้ย มันไม่ได้ชัดเจนเราก็คิดว่าต้อง มันต้องยกสิ ทุกคนเขาก็ พูดกันไปเป็นเสียงเดียวกันเพราะอะไรเขาไม่ได้รู้หรอกไม่ได้เห็นหรอกว่า มัน มันอ่านคือในเอกสารน่ะ จะยกหรือจะลงเราไม่รู้แต่เราที่เราพูดเนี่ย พอเราเชื่อมั่นเนี่ยเพราะว่ามันไม่ชัดไงแค่นั้นเอง เออคนอื่นเราไม่รู้หรอกแต่อย่างแอดแอดบอกเลยว่า ถ้าเรื่องอันไหนที่มันไม่ชัดเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่ามันไม่ชัดนะ เออหาข้อมูลมาอีกมีไหมที่มากกว่านี้ อ่า <laughs> แต่ไม่มีเราก็ต้องเชื่อถือได้ว่าเฮ้ย ถ้ามันไม่ชัดเรามันก็ต้องมันจะไปต่อได้ยังไงอะถูกไหมมันต้องชัดกว่านี้ เออในเอกสารมันก็มีบอกอยู่เออถ้าชัดมันก็โอเค เออแต่ความเป็นจริง เอฟ ซี ที่เขาได้มาที่เขา ที่เขาไปออกหมายมาก็คือ ประจักษ์พยานนั่นแหละอย่างอื่นไม่มีเลย เพราะอย่างอื่นนี่รู้ก่อนล่วงหน้าก่อนประจักษ์พยานคนนี้จะออก เออเขารู้ก็ก่อนแล้วนั่นก็ถือว่าเขาบอกว่า เขาคิดในใจกันแล้วว่ามันไม่น่าจะเอาผิดได้ ก็ต้องหาเพิ่มเติมสิหาเข้ามาเพิ่มเติมก็คือ ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่า ทางด้านวัตถุ นะครับหรือทางด้านไอ้ นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถจะเอาได้ไงมันไม่มีแล้วไงพูดง่ายๆก็เขาไม่ได้ทำมันจะมีได้ยังไงถูกไหม เออก็เลย หาเอาประจักษ์พยาน เอาให้มันชัดเจนใกล้ๆเคียงหน่อยอ่า เห็นไหม ก็หาเอานี่ไงก็ไปจับยายคนหนึ่งมาไง <laughs> ยายคนนั้นก็งงเลยเออลูกหลานก็ตามหา ตามหาทั้งวันเลยว่ายายแกอยู่ๆหายไปไหน อยู่ๆหายไปเฉยเลย เออ หายไปเฉยเลย เอฟ ซี หายทั้งวัน เอ่อตอนเย็นเข้ามาปล่อยเอามาส่งว่างั้นนะเอามาส่งเรียบร้อยแล้ว แกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้เรื่องอ่ะนะ คือแอดไม่รู้หรอกแกพูดยังไงอ่ะกับทางโน้นอ่ะแต่ในเอกสารมันออกมาอย่างนั้น บอกว่าเห็น เออแกไปตัดฟืน บอกว่าเห็น เดินลงมาจากเขา แน่ มันจะขนาดนั้นคือในเอกสารนะไม่ใช่แกพูดนะไม่ใช่ปากคำพูดของแกนะ ในเอกสารเป็นอย่างนั้น แต่แต่แกมาเล่ากับคนในพื้นที่เนี่ยแกมาเล่าอีกอย่างนึง เอฟ ซี แกบอกว่าแกไม่ได้ไปไหนเล่ากับคนพวกนี้แล้วคนพวกนี้เขาก็ยืนยันได้เพราะอะไรแค่เขาเห็นไง เขาเห็นวันนั้นเขาก็เห็นแกไม่ได้ไปไหน เออไม่ได้ไปหาฟืนนะ <laughs> เออแกก็นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านทั้งวันเออ ก็นั่งอยู่กับเพื่อนเพื่อนบ้านน่ะก็นั่งคุยกันอะไรกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่าคุยกันเรื่องนี้ ใช่ไหมมันดังอ่ะ เออแล้วก็บอกเห็นได้ยังไงวะ แปลกใจจริงๆ เออมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ เอฟ ซี เห็นไหมชัดเจนไหม ออกมาในรูปแบบนี้ ใช่เขาอคติ มันมันไม่ชอบเลยละนะครับอ่ามันไม่ชอบเลยนะครับ คุณมณีการนะครับผมมันไม่ชอบไงมันถึงพูดไงก็มันจะเข้าข้างไง มันเห็นไหมสังเกตมันดันเมฆไหม มันดันทุลังไหมดันทุลังอยู่นั่นแหละ เออพูดซ้ำๆอยู่นั่นแหละว่า เออผิดนะอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ถามว่าหาหลักฐานอย่างอื่นมาไหมไม่มีพอให้หลักฐานอ่า ให้หลักฐานหาให้หาหลักฐานมาก็คือ อ่าแรงจูงใจมีมูลเหตุไหมมีแรงจูงใจไหมมันหาไม่ได้ มันก็บอกแค่ได้ว่าโมโหไง <laughs> อันนี้ไปกันใหญ่มันบอกโมโหไงมันพยายามจะชี้นำไปบอกว่าโมโหไง เออบอกว่าเป็นคนโมโหง่ายก็เลยพลั้งมือไปมันว่าอย่างนั้นโอ้โหมันพูดเป็นตุเป็นตะ คนเราเขารู้อยู่แล้วว่าทำอะไรผิดถูกถูกไหมล่ะเขาไม่ได้เมานี่ เออต้องช่วงเช้าจะไปเมาที่ไหนแล้วเขาจะไปทำทำไมมันก็พูด ไอ้คนที่พูดเนี่ยมันเป็นคนอยู่ไกลด้วยนะไม่ใช่คนอยู่ใกล้นะเป็นคนอยู่ไกลด้วย แล้วมันรู้ได้มันเห็นล่ะ มันก็ไม่เห็น เอฟ ซี มันเป็นการอุปโลกกันขึ้นมาเฉยๆเนี่ยแล้วความน่าเชื่อถือมันมีไหมมันไม่มีหรอกความน่าเชื่อถือมันก็ไม่มี ไม่รู้ว่าพูดกี่เที่ยวมันก็ยังเหมือนเดิมนี่แหละ นะ เห็นไหม เอฟ ซี นะคนเราก็อย่างว่าแหละมัน มันจะเอาชนะเออจะเอาชนะว่า งานนี้ ดันอยู่อย่างเดียวนะไม่สนใจ ถูกต้อง อันนั้นเขาก็มีได้ผลประโยชน์ด้วยอ่าเขาได้ผลประโยชน์ด้วยเออทางนี้ก็จะโดนไปไง อ่าโดนไป เห็นไหม เขาตั้งธงเอาไว้แล้ว เอฟ ซี เขาตั้งธงเอาไว้แล้ว ตั้งธงตั้งแต่บอกว่าฆาตกรรมไงเขาตั้งธงไว้ตอนนี้ เออบอกฆาตกรรมนะเอาฆาตกรรมมันจะเป็นอย่างอื่นได้ไงมันไม่ใช่อุบัติเหตุนี่ถูกไหมฆาตกรรมก็ต้องหาบุคคลที่กระทำ ใครล่ะถูกไหมเขาก็ต้องไล่ไป เขาบอกว่าสิบกว่าคนน่ะที่สงสัย แต่อยู่สุดท้ายก็เหลือคนเดียวก็คือ ตอบตัวเองไม่ได้ว่าอยู่ไหนเขาว่างั้น <laughs> เออมันต้องถามเหตุผลที่เจ็ดนาทีไปทำอะไรได้ อะ เออเขาก็พูดอยู่นะครับบอกแล้วนะครับการเวลาเนี่ย มันจะบวกลบอยู่แล้วอาจจะห้านาทีสามนาทีสิบนาทีบวกลบอยู่แล้วถูกไหมล่ะแต่ละเรื่องมันไม่ได้เป๊ะๆเราไม่ใช่นักแข่งนักวิ่งจะต้องจับเวลาอยู่ตลอดเวลา เออ มันอาจจะบวกลบก็ได้มันอาจจะพอดีกันก็ได้นะ เออใช่ไหม ถ้าถ้าพูดตรงตัวมันก็จะพอดีกันเลยแหละ เออเจ็ดนาทีมันทำอะไรไม่ได้มันจะเป๊ะขนาดนั้นใช่เหรอชีวิต เออชีวิตคนคนเรานี่มันจะต้องใช้เวลาเนี้ยมันมีคุณค่าขนาดนั้นใช่เหรอ เอ้ยมันก็ดูไม่ใช่มันไม่สมเหตุสมผลเลย เอฟ ซี เรื่องนี้เอาเรื่องตัวนี้มาเป็นการตัดสิน คุณเห็นเขาไหมล่ะคุณก็ไม่ได้เห็นเขาสักหน่อย คุณเห็นเขาทำไหมคุณเห็นเขาอุ้มไหม คุณเห็นเขาทำอะไรไหมก่อนหน้านั้นก็ได้อะ เออก่อนหน้าก็มีมี เออก่อนหน้าก็ดีกันทั้งทั้งครอบครัวเขาก็ดีนะทั้งน้องก็ดีหมดดีทุกคนน่ะ เออแล้วจะไปเอาผิดเขาได้ยังไง